ละครสั้น FC เรื่อง ไส้เน่า เฮ้ย เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ เฮ้ย เมื่อคืนฉันฝันอะไรเนี่ย ฝันบ้าชะมัด ฝันว่าได้กินขี้ เฮ้ย ฉันไม่ใช่กระสือซะหน่อย ที่จะมากินขี้ กินไส้ โห ถ้าฝันว่าจับขี้ เห็นขี้ แสดงว่าจะได้เงิน แต่นี่กินเข้าไปเลย หรือว่าฉันจะได้โคตรเงิน ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย <coughs> พักนี้เป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกเปรี้ยวปากมาก เปรี้ยวปากสุดๆไปเลย ไปกินน้ำส้มสักแก้วดีกว่า เฮ้ย แล้วนั่นทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาเรียกลูกค้ากันอย่างนี้แล้วเหรอ เฮ้ย ร้อนจะตาย มาใส่ชุดแบบนี้ เดี๋ยวก็ตับแตกตายหรอก ไม่ดูข่าวกันบ้างหรือไง ร้อนตายน่ะ เฮ้ย ดูซิ โอ้โห น้ำแก้วละ50-60 เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เจ๊ เอาน้ำมะนาวสักแก้วนึงนะ โอ้ย ทางเข้ามันเล็กไปหน่อยวันหลังไม่ต้องทำอีตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ทางเข้ามันเล็กเกินไป อ้าวจอน มาพอดีเลยเหรอ ฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดี นายเลี้ยงชานมไข่มุกฉันสักแก้วนึงสิ ฉันหิวน้ำจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เตอร์ นายจะให้ฉันเลี้ยงทุกวันอย่างนี้ไม่ไหวนะ นายกินมาจะครบ3 เดือนแล้ว หยุดกินเถอะฉันขอร้องแหละ
หยุดกินได้ยังไงขาดทุน กินมาตั้ง3 เดือนแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ นายไปเลี้ยงเลย
เฮ้ย ตลอดถ้าไม่ใช่เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ฉันสมัยอนุบาล ฉันไม่มีทางเลี้ยงนายหรอกน่าไปข้ามทางม้าลายกัน เฮ้ยโต ข้ามทางม้าลายเซ่
อ้าวเฮ้ย จอน จอน หายไปไหนวะ จอน แกไปไหนเนี่ย แล้วใครมาปูพรม ปูที่นอนอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย จอนมันหายไปไหนเนี่ย ช่างมันเถอะ โอ้ย ไม่มีใครเลี้ยงชานมเลย หรือเราจะหยุดกินก่อน ไม่ได้ขี้มาหลายวันแล้วด้วย เอาเฮ้ย แวน เจอนายก็ดีอยู่ไอ้จอนมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ ดูดิ อยู่ดีๆก็มีตรงนี้ จอนหายไปแล้ว นายมาเลี้ยงชานมไข่มุกฉันดีกว่า ฉันรู้สึกอยากกินมากเลยพักเนี้ย เร็วๆ ตามมา ถ้าไม่ตามเดี๋ยวโดนตืบ มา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  เฮ้ย หิวชานมเป็นบ้าเลย กินอะไรอ่ะ เตอร์ โคตรเหม็นเลยอ่ะ กินตดฉันเอง โอ้ย ไกลขนาดนั้นยังได้กินอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย พักนี้กินแต่ชานม อ้าว อ้าว อะไรน่ะ เฮ้ย จอน นายไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ รู้หรือเปล่าจอนก็ไปทำอะไรตรงนั้นนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันสงสัยจะเล่นกายกรรมมั้ง ไปเถอะนะอยากกินชานมก็เข้าไป เฮ้ย วันนี้เลี้ยงแก้วเดียวนะไม่มีตังค์แล้ว ตะกี้ฉันได้กลิ่นอะไรนะ หอมมากเลย กลิ่นอะไรนะ หอมสุดๆไปเลย จริงสิเตอร์ นายอ่ะ หยุดกินชานมไปกินผักกินหญ้าหน่อยไม่ดีกว่าเหรอ ได้ข่าวว่านายเป็นริดสีดวงท้องผูกด้วยนี่ อ้าวเฮ้ย ใครเล่าให้นายฟังเนี่ยนิสัย ท้องผูกอย่างเดียวก็พอริดสีดวงยังไม่ได้เป็นเข้าใจป่ะ อีกอย่างหนึ่ง เป็นอะไรไปล่ะ ฮะ ปวดขี้ เฮ้ยแต่ต้องกินชานมก่อนเดี๋ยวค่อยไปขี้ก็ได้เฮ้ย จริงสิ ฉัน เด็กสองคนนั่นทำอะไรแปลกๆเฮ้ยน่ารังเกียจที่สุด หิวข้าวขึ้นมาแล้วด้วย อยากกินข้าว แต่พักนี้กินข้าวไม่ลง ใช่ฉันไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันทำไมฉันอยู่ได้ฉันงงมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยทำไมฉันอยู่ได้นะ จริงสิ แม่บอกว่าวันอาทิตย์ให้นายไปที่บ้านนะ แม่จะทำกับข้าวเลี้ยงนาย เฮ้ยไม่รู้แม่คิดยังไง นายตดใช่ไหม ฉันถามว่านายตดใช่ไหม นายตดใช่ไหม ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ก็แค่ตด ตดมันเรื่องธรรมชาติจะแหกปากทำไม ถ้านายไม่พูดฉันไม่พูดใครจะไปรู้ว่าฉันตดฮะ เฮ้ยนายนี่เป็นเพื่อนที่ แย่มากเข้าใจปะหยุดไปเลยหยุดพูดเงียบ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  แต่ว่าตอนนี้ฉัน จะเป็นลมแล้ว ตดนายเหม็นมากฉันถามคำเดียว ไส้นายเน่าหรือเปล่าไปหาหมอไหม โอ้ยเหม็นขึ้นคอเลยอะ เตอร์ ฉันว่า นายไปหาหมอเถอะ พูดเป็นเล่นน่าฉันตดอย่างนี้มาเป็นเดือนฉันไม่เห็นได้กลิ่นอะไร นายอย่ามาพูดมากเลยน่า เฮ้ย ไม่เห็นเหม็นเลยไม่ได้กลิ่นอะไรด้วย ถ้านายไม่ไปฉันไปเองนะเตอร์ ฉันเหม็นมากเลย นายไม่ต้องพูดหรอกน่าฉันกำลังจะไปพอดีเพราะว่าฉันน่ะปวดขี้มากเลยตอนนี้โอ้ยไปก่อนนะเว้ยเอาชานมให้ที่บ้านด้วยล่ะเข้าใจเปล่าห้ามงุบงิบงุบงิบนะ เฮ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยเหนื่อยจัง ปวดอื้อ โหยบ้านอยู่ไกลด้วยทำไงดีเนี่ยโอ้ย จะมาปวดอะไรตอนนี้นั่นเนี่ย นั่นกลิ่นตดนายเหรอ โอ้โห มันโคตรหอมเลยอะหอมมาก หอมสุดๆหอมจนฉันอยากจะกินข้าว โอ้ยหิวขึ้นมาทันทีเลยทำไงดีเนี่ยต้องตามไปสักหน่อยแล้ว เฮ้ยนี่พ่อนม วิวเดี๋ยวฉันต้องแวบก่อนแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ยปวดขี้ มาเข้ามานี่ดิ มานี่ เรียกผมเหรอครับป้า ใช่สิเรียกแกนั่นแหละเข้ามา ปวดขี้เหรอ ไปขี้บ้านป้าป่ะไปป้าบ้านป้าอยู่ตรงนี้เองเราต้องกลับบ้านไปขี้บ้านป้าไปไป อะไรของป้าเนี่ยป้าบ้าหรือเปล่าคนปวดขี้ไม่ให้ขี้บ้าน500ขาดตัวเอาหรือเปล่า500โรคจิตชัดๆเลยนะป้า ก็ได้ เพื่อเงินนั้นเนี่ยไหนๆก็จะขี้แล้วขี้ให้มันมีคุณค่าดีกว่าไปเร็วๆป้าปวดมากเลยตอนเนี้ยเร็วป้า แล้วป้าจับมือผมทำไมครับเนี่ยคิดอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ยป้าโห โอ้ยคนแก่จับมือหุยมือยุ่ยมากเลยป้าใช้ครีมหน่อยนะ พูดมากหน้า เดี๋ยวจาก500จะเหลือ300ไป นี่ไปต้องกดชักโครกนะเข้าใจเปล่า ป้าแกบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้กดชักโครก เฮ้ยจะเอาไปทำอะไรไปวิจัยเหรอ แกจะเอาไปทำอะไรเนี่ยช่างเถอะหน้า เสร็จหรือยัง ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยหอมมากเลย ฉันเป็นอะไรเนี่ย แล้วฉันจะเอา ขี้เข้ามาทำไม ฉันอยากกินน่ะ ฉันเป็นอะไรของฉันไปเนี่ย ฉันอยากกินขี้ เฮ้ย ฉันเป็นอะไร ฉันเป็นปอบหรือว่าฉันเป็นกระสือใครก็ได้ช่วยฉันที